รู้สึกเพลียๆแล้วลูกสอนก็พยายามไม่บอกเดี๋ยวจะหาทีไม่ให้นะลองดื่มแม่ก็ลองก็ลองเถอะ อะไรน้ำชาอะไรก็ไม่รู้ ลองก็ลองแล้วกันแม่ก็เลยไปชงมา ไปให้เขาชงมากินให้
อือฮึอือฮึ
กินเข้าไปเสร็จเอ๊ะไม่เร็วนี่หอมจังเลย
อ
เอ๊ะเดี๋ยวลองกินอีกสักคำสองคำ
ืม
สดชื่นดีอะไรเงี้ย
อืมกินจนหมดกล่องเลย
แล้วจะเนี่ย
กินหมดเลย
ทุกวันนี้ยังดื่มไหมคะ
ยังดื่มอยู่ขอตลอดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
กล่องนี้มันเป็นกล่องถุงๆนะฮะ
สอนหมดแล้วนะ
มันมีถุงชงง่ายไหมคุณแม่
แล้วก็เทน้ำง่ายนิดเดียวเลยฮะเนี่ยไอ้ซองลงไปแล้วก็เทน้ำอะไรแล้วก็ปิดแค่นี้เองแล้วมันก็
อ่า
อ๋อ
ร้อน
ดื่มได้ทั้งวันเลย
ค่ะเขา
กิน เกือบทุกวันนะฮะ
อ๋อดูสิ
คือมัน อย่างเงี้ยฮะมัน เบื่ออะไรไม่อะไรก็คิดถึงกินมันหอมมาก ชวนหอมมากเลยนะ
อืม
แล้วดื่มแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงคะ
กินแล้วรู้สึกสบายใจมัน
สดชื
สดชื่น่
นอื
กินรู้สึกมันหอมจริงๆมันทำให้เราบางทีนั่งอยู่กับบ้านคนเดียวบางทีก็เบื่อเบื่อบางทีก็เอานี่มากินได้
ม
สดชื่นเปิดทีวีดูอะไรก็
สดชื่นสดชื่น ทุกวันนี้สุขภาพคุณแม่เป็นยังไง
คือคุณแม่เขาบอกว่าเวลาเขาดื่มเขาแล้วเขารู้สึกเดิมแม่บอกข้างในเหมือนน้ำนิ่งๆใช่ไหมคะแล้วพอดื่มตัวนี้เขารู้สึกเหมือนเขาคึกคักเขาเริ่มแบบสดชื่นอยากทำอะไรขึ้นมา
อื ม อืม
เราก็รู้สึกโอ้ดีก็ให้คุณแม่ดื่มมาตลอดพี่ก็เลยอยากแนะนำว่าใครมีผู้ใหญ่อยู่บ้านนะคะเขาไม่ชอบยาผู้สูงอายุไม่ชอบแต่อันเนี้ยง่ายตรงที่เข้ามาในรูปของการ
อือฮึอือฮึ อืม เป็นสมุนไพรชาอือฮึอือฮึ
ชงดื่มหอมมากๆอยากให้ทุกคนลองให้ผู้ใหญ่ในบ้านดื่มนะคะคือตัวนี้เนี่ยจะมีสมุนไพรอยู่4ตัวตัวที่เป็นนางเอกเลยคือใบหม่อนใบหม่อนที่คุณผู้ชมไป
อือฮึ
search ดูได้เลยนะคะว่าเขาเป็นราชินีแห่งสมุนไพรที่ช่วยเรื่องการลดคอเลสเตอรอลน้ำตาลแล้วก็ความดันนะคะ
อือฮึ อือฮึ
แต่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากคือเห็ดหลินจืออันนี้เป็นราชาแห่งสมุนไพรที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ขจัดสารพิษจากร่างกาย
อืม
ช่วยให้ตับเราเนี่ยทำงานดีขึ้นแล้วก็มีเจียวกูหลานเจียวกูหลานเนี่ยเหมาะกับผู้สูงอายุมากเพราะฟื้นฟูร่างกายโดยรวมเลยและที่สำคัญนะคะช่วยให้นอนหลับสบายแล้วก็ช่วยเรื่องของพวกอาการอักเสบต่างๆจากชะเอมเทศด้วย
อือฮึ อือฮึ อืม นี
คือทุกอย่างครบครันแล้วก็ช่วยดูแลสมองด้วยคุณแม่ถึง
่
94 แบบสมองยังปราดเปรื่องไม่มีงงนะคะเหมาะกับคนที่ทานแป้งทานน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูงๆแก้เลี่ยนได้ด้วย
อือฮึ ใช่ส่วนใหญ่คนสูงอายุชอบดื่มน้ำอุ่นๆก็เป็นน้ำชาก็เหมาะมากคุณผู้ชมขา
ใช่ ใช่ค่ะจะบอกว่ามีอีกท่านหนึ่งที่สอนประทับใจมากคือแม่อีทดวงใจ
เอ้ย
สอนเล่นละครกับแม่อีทเรื่องเคหะสีแดง30 กว่าปีมาแล้ว
ค่ะ
เห็นแม่อีทอีกที70 กว่าตายแล้วทำไมยังสดใสคือทายอายุไม่ออกแล้วเขาสดชื่นมากดื่มทีมิกซ์มา10 กว่าปีนะคะคือสอนเชื่อว่าถ้าไม่ดีจริงแม่อีทคงไม่ดื่มมายาวนานขนาดนี้
อือฮึ ใช่
จะบอกว่าเครื่องดื่มสมุนไพรตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวเขาใช้คำว่าชาแต่ไม่ใช่ชานะคะไม่ต้องกังวลเรื่องการนอนหลับเลยช่วยให้หลับสบายมากขึ้นด้วยซ้ำขายมา16
อืม
ปีแล้วยอดสั่งซื้อซ้ำสูงมากๆเพราะฉะนั้นสบายใจได้สอนบอกเลยว่าถ้าใครที่ติดเหมือนสอนชอบกินแป้งชอบกินน้ำตาลแล้วรู้สึกอวบไม่ไหวแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
อือฮึ อืม อืม
จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะให้นึกถึงทีมิกซ์ไว้